อเห็ดเห็ด อันนี้ กินอยู่นะคะใครไม่กินไม่รู้แต่เรากิน นี่อันนึง เออ นี่อันนึง กินได้ค่ะกินได้ ค่ะแชนเตเลวยังมีอยู่เหรอ แชนเตเลว สองดอก นี่ดอก นี่ดอกไม่ดีแล้ว นี่ดอก นี่อีกดอกนึง สองดอก ดอกใหญ่ โอ้ยยังดีอยู่ค่ะโอ้ยยังดีอยู่เลยค่ะ โอ้ย ยังดีอยู่ค่ะดอกก็เลิศเลย ไม่ได้เอามีดมาลืม ลืมลืม ลืมเอามีดมา ดอกใหญ่ใหญ่ เห็ดจังใหญ่เลยอันใหญ่ ใหญ่มากเลยไปดู มันก็ดี นี่ดี ยังดี นี่ต้องเดี๋ยวดอก นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง เออ ลืมเอาร่มมา อืม กินได้ แต่มันกินไม่ได้ อันนี้เห็ดผึ้งโอ้นี่ก็ได้ ดอกใหญ่นะคะเนี่ยมันเป็นรูๆแต่ยังใช้ได้อยู่ เห็ดผึ้ง นี่คือ ขาลาย ขาลาย โอ้ช้ำ เสียมันโดนฝนเสียหมดแล้ว เสียหมดเลยฝนโดนฝน เขาไม่อยู่ อืม ดอกมัน ขาลาย นี่ค่ะ ขาลาย ดอก ลืมเอามีดมาค่ะโอ้ย ยังกินได้อยู่ อืม นี่เห็ดอะไรเนี่ย อันนี้เห็ดอะไร เห็ดผึ้งโอ้ย สามดอกเลยโอ้ยสี่ดอกเลย สามสี่ดอก นี่อีกดอกค่ะ โอ้ย สวย สามสี่ดอก ก็ใหญ่เลย โอ้ยนี่เห็ดสีขาวนี่ค่ะสวยจังสวยจังมาแอบตรงนี้สวยจังเลย สวยจังเลยแม่นางงามงง ขากินไม่ได้นะขาเสียแล้วค่ะแต่ตัวมันยังดีอยู่ นี่ยังดีอยู่ ผม เออ นี่เห็ดบ้านนี้ขึ้นแล้ว กินได้ในดอก ขึ้นแล้ว บ้านนี้ นี่อีก ตรงนู้นอีก ตรงนี้อีกสองสามดอก ตรงนู้นตรงนู้น